สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นเนาะจ้า ค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้า มื้อนี้นัทดีใจหลายจ้า นัทเลิกงานมาเหนื่อยๆเนาะจ้า สิ่งที่นัทได้รับก็คือตัวนี้เลยจ้า นัทได้รับพินแล้วเด้อจ้า จาก Google AdSense เนาะค่ะ ตั้งแต่นัทผ่าน 4,000 ชั่วโมงคนดูนะคะ แล้วก็รอการตรวจสอบกะประมาณ 2 มื้อค่ะ ก็ผ่านการตรวจสอบคลิปของเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นตรวจสอบว่าเฮาเฮ็ดอิหยังผิดหรือเปล่า ผิดกฎหรือเปล่า ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าค่ะ เพิ่นก็ตรวจสอบเนาะค่ะ ก็ปรากฏว่าช่องของนัทผ่านเนาะค่ะ บัดนี้พอแต่ผ่านแล้ว กะอยู่ในช่วงแบบสะสมเหรียญเนาะค่ะ สะสมเหรียญเสร็จแล้วก็นัทสะสมได้ประมาณ 8 ดอลนะคะ 8 ดอลกว่าๆนะคะ ตอนแรกก็ 9 ดอลกว่า บัดนี้เหรียญมันลดนะ ก็บ่รู้ว่าเพราะสาเหตุอิหยังเหรียญลดๆขึ้นๆลงๆอะค่ะ บัดนี้ก็ทาง Google AdSense เนาะค่ะ ก็ส่งอีเมลมาบอกนัทเนาะค่ะ วันที่ 25 กุมภา ส่งอีเมลมาบอกหลังจากที่ได้รับเมลเนาะค่ะ ประมาณ 4 มื้อค่ะ นัทก็ได้รับพินตัวนี้เนาะค่ะ เป็นอิหยังแบบดีใจมากๆเลย ตอนได้รับเมลนั้นคือว่าดีใจสุดๆนะคะ ก็บ่รู้ว่าพินสิมาถึงมื้อใดเนาะค่ะ พอดีมื้อนี้เลิกงานมาเนาะค่ะ แฟนก็มาให้ นัทดีใจหลายค่ะ หลังจากที่กลับมาจากเฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะค่ะ หายเหนื่อยทันทีเลยค่ะ ลืมเหนื่อยเลย เห็นแล้วชื่นใจค่ะว่าในที่สุดเฮาก็เฮ็ดได้นะ เฮาก็สำเร็จแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนัทสิประสบความสำเร็จ ก็บ่แม่นว่านัทเฮ็ดเดือน 2 เดือนนัทก็ผ่านเด้อจ้ะ นัทก็ใช้เวลาประมาณ 3 ปีกว่าเนาะค่ะ ถึงจะผ่านครบ 4,000 ชั่วโมงคนเบิ่งค่ะ นัทก็ค่อยไต่เต้ามาเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จได้พินตอนนี้เนาะค่ะเนาะ พอดีวันที่ 1 มีนาพอดีเนาะค่ะเนาะ วันหวยออกพอดี <laughs> ยังกะถูกหวยเนาะค่ะเนาะ ดีใจยังกะถูกหวยเนาะจ้ะเนาะ ได้พินวันที่ 1 มีนาพอดีจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้นัทก็อยากจะขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนทั่วโลกเลยเด้อจ้ะ ทั้งประเทศไทย ประเทศลาว ทั่วโลกเลยจ้ะ ทุกๆประเทศเลยค่ะ ที่มาติดตามช่องของนัทเนาะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ให้กำลังใจนัทมาโดยตลอดค่ะ ถ้าบ่มีพี่ๆ เพื่อนๆ YouTube หรือว่า FC ที่ติดตามนัทเนาะค่ะ ที่มาให้กำลังใจนัท ถ้าบ่มีเพื่อนๆ พี่ๆ ช่องของนัทก็คงจะบ่เติบโตได้มาถึงขนาดนี้เนาะค่ะ แต่ว่าช่องของนัทอาจจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ บ่แม่นช่องใหญ่ ยอดวิวอาจจะบ่ทันปัง บ่ทันอันนี้ดังปานใดเนาะค่ะเนาะ ยอดวิวยังน้อยอยู่จ้ะ แต่ว่านัทก็พยายามสิปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ดีกว่าเก่าเนาะค่ะ จั่งใดนัทก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่เฮ็ดให้นัทมีวันนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็การที่เฮาเฮ็ดยูทูบก็ได้ความรู้หลายๆอย่างค่ะ เฮาได้เรียนรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันค่ะ เฮาก็ไปเบิ่งช่องของเพื่อน เฮาก็มาปรับปรุงช่องของเฮานะคะ แล้วความรู้ที่เฮาไปเบิ่งเพื่อนๆมา เฮาก็สามารถเอามาปรับปรุง เอามาพัฒนาช่อง แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะค่ะ เป็นประโยชน์มากๆเลย แล้วก็การทำยูทูบสามารถสร้างรายได้อีหลีค่ะ ตอนแรกแฟนนัทก็บ่เชื่อเด้อจ้ะ ที่ว่าสามารถสร้างรายได้ได้ จนกระทั่งนัทผ่าน 4,000 ชั่วโมง จนมีอีเมลยูทูบส่งมาบอกนะคะ แฟนถึงยอมรับในจุดนี้เนาะค่ะ แต่ก่อนนัทก็มีปัญหาคือกันค่ะ แฟนบ่ทันยอมรับปานใดจ้ะ แต่ก็บ่ถึงกับว่าห้ามบ่ให้เฮ็ดยูทูบเลย แต่ว่าก็มีบ้างเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถเอาชนะใจแฟนได้แล้ว ก็สามารถทำได้แล้ว ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่าขั้นต่อไปก็คือว่าต้องตั้งใจนะคะ ต้องตั้งใจเฮ็ดคลิปให้ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ พัฒนาช่องเจ้าของให้ดีขึ้นกว่าเก่า เพื่อที่จะได้มียอดวิวหลายๆเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้ประโยชน์ ให้ความรู้ ให้สร้างสีสันให้กับคนเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าช่องยูทูบเฮาก็เหมือนละครช่องหนึ่งเนาะค่ะ เหมือนดาราที่เขาเจ้าแสดงหนังล่ะค่ะ ถ้าเฮาแสดงดี มีความรู้ เสริมความรู้ไปแหน่ สอดแทรกความสนุกไป คนก็มักเบิ่งแม่นบ่จ้ะ ถ้าเกิดว่าช่องเฮาแบบว่าบ่ค่อยอันนี้ปานใด แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องท้อเด้อจ้ะ ท้อได้แต่อย่าถอย เฮาก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักมื้อคลิปของเฮาก็ต้องมีสักคลิปล่ะค่ะ ต้องปังเนาะค่ะ คนกลุ่มหนึ่งอาจจะบ่มักเบิ่งของเฮาก็ได้ แต่ว่าเฮาก็บ่รู้อีกล่ะค่ะว่าคนอีกกลุ่มเขาอาจจะมักในคลิปของเฮาก็ได้ เขาอาจจะแบบขาดในสิ่งที่เขาต้องการ เขามาเห็นคลิปเฮา เขาอาจจะมักคลิปเฮาก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็นัทก็อยากจะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ FC ทางเมืองไทยเนาะค่ะ ที่มักเบิ่งคลิปของนัท ที่ว่านัทเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง ซึ่งมีคำถามมาหลายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเด้อค่ะ ยอดวิวก็หลายหมื่นอยู่ค่ะ แล้วก็ยอดวิว แล้วก็คลิปตอบคำถามยอดฮิตเนาะค่ะ ของจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้งเนาะค่ะ แต่ว่าคำถามนี่มีซุมื้อค่ะ มีคนเข้ามาถามนัทซุมื้อจ้ะ แต่ว่านัทก็ได้ลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นัทลิงก์ให้ นัทตอบคำถามทุกคำถาม แล้วก็ให้ลิงก์ให้คลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใด รายละเอียดจะอยู่ในคลิปทั้งเบิดเด้อค่ะ ไปไล่เบิ่งเด้อจ้ะ นัทก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปจุดธูป 16 ดอกนี่แบบปังกว่าหมู่เลยจ้ะ คลิปจุดธูป 16 ดอกยอดวิวอาจจะบ่ถึงแสน แต่ว่าก็หลายหมื่นอยู่จ้ะ แต่นัทก็ดีใจมากๆเลยที่แบบว่ามีคนแบบ มักเบิ่งคลิปจุดธูป 16 ดอก เพราะว่าคนเฮาเนาะค่ะ เวลาเฮาท้อแท้ เวลาชีวิตเฮาติดขัด ชีวิตเฮาบ่ราบรื่นเนาะค่ะ เฮาก็ต้องแบบอาศัย เฮาก็ต้องแบบว่าหันหน้ามาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ จุดธูปเนาะค่ะ ขอขมากรรมเนาะค่ะ เพื่อให้ชีวิตเราราบรื่นเนาะค่ะ เฮ็ดหยังก็สิบ่ได้ติดขัด การเงินก็สิได้ราบรื่น สิ่งดีๆก็จะดีขึ้น หรือว่าเฮาเคยไปสาบานอิหยังไว้แล้วเฮาลืมนะคะ เฮาก็มาจุดธูปขอขมา ให้คำสาบานนั้นหมดไปนะคะ แล้วชีวิตเฮาจากที่ติดขัดเฮ็ดหยังบ่ขึ้น ก็สิได้เฮ็ดอิหยังแบบว่าราบรื่นขึ้นนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เสียหาย เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจก็เฮ็ดโลดจ้ะ เพราะว่าบ่ว่าเฮาสิอยู่ไสก็ตามค่ะ ก็มีคอมเมนต์มาดีบ่ดีก็มีค่ะ เพราะว่าเฮาชาวพุทธเนาะค่ะ บ่ว่าเฮาสิอยู่ไสก็ตาม เฮามาอยู่เมืองนอกก็ตามค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นซ่อยเฮาได้ตลอดล่ะค่ะ เพราะว่าจิตเฮาเนี่ย ใจเฮาเนี่ยเคารพ แล้วก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อแล้วก็เคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเฮาอยู่แล้วค่ะ ขอให้แต่เฮาตั้งใจแล้วก็ตั้งจิตขอขมากรรม อธิษฐานเอา สิ่งนั้นก็จะปกปักรักษาคุ้มครองเฮาเองค่ะ ขึ้นอยู่กับเฮาเนาะจ้ะ ขนาดเฮามาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ยังเอาผ้าถุงแม่เนาะค่ะ ตัดผ้าถุงแม่ใส่กระเป๋า กระเป๋าตังค์นะคะ ไว้บูชาเนาะค่ะ พระคุณพ่อพระคุณแม่เฮาเนาะค่ะ ไว้ปกปักรักษาเวลาเฮาขึ้นเครื่องบิน ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้หยัง เฮาก็ความเชื่อของเฮาเนาะค่ะ ก่อนเฮาสิขึ้นเครื่อง ก่อนเฮาสิเดินทาง เฮาก็หยุมขี้ดินอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ เอาใส่หัวเนาะค่ะ เพื่อให้เฮาแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ นั่นล่ะ มันก็คือกันนะคะ ก็คือกันกับเฮาจุดธูปนี่ล่ะค่ะ เฮาบ่สบายใจ เฮาก็จุดธูปขอขมากรรมเพื่อความสบายใจแม่นบ่จ้ะ คือพ่อแม่เฮาน่ะ ที่สำคัญก็คือว่าพระในบ้าน เฮาทำให้เพิ่นดี ดีที่สุดเลย แล้วก็กราบเท้าเพิ่นขอพรเพิ่นแฮ่งยิ่งดีจ้ะ นัทก็เลยอยากจะบอกในคลิปนี้เนาะค่ะ เพราะว่าคือมีคนคอมเมนต์เข้ามานะคะว่านัทมาอยู่ถึงเมืองนอกแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามมาบ่ถึงดอก หาแบบคล้ายๆว่านัทเพ้อเจ้อหยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่านัทบ่ได้ซีเรียสเด้อจ้ะ เพราะว่านัทกะได้แต่ยิ้มนะคะ นัทคล้ายๆว่าเฮาเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เฮาเคารพในสิ่งที่เฮาเฮ็ด แล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเสียหาย เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจ เฮามีความสุข เฮ็ดแล้วชีวิตเฮา หลังจากที่เฮาเฮ็ด ชีวิตเฮาก็ราบรื่น ชีวิตเฮาดีขึ้น เฮาสบายใจ เฮาบ่เป็นทุกข์ แค่นั้นก็พอแล้วจ้ะ บ่ได้เบียดเบียนผู้ใด บ่ได้เดือดร้อนไผก็พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ จั่งใดนัทกะฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เฮ็ดช่องใหม่ๆเนาะค่ะ ที่แบบว่ากำลังท้อแท้ในตอนนี้ อย่าท้อแท้เด้อจ้ะ ท้อได้แต่อย่าถอยเนาะค่ะ เหนื่อยก็พัก มีแฮงก็จั่งเฮ็ดค่ะ แต่ว่าการทำช่องยูทูบนี่เฮาต้องสนุก ไปกับมันน่ะค่ะ ถ้าเฮาบ่สนุก บ่คิดอยากเฮ็ด ผลัดวันประกันพรุ่ง การผลัดวันประกันพรุ่งมันเป็นการแบบถ่วงค่ะ เป็นการถ่วง เป็นการเฮ็ดให้แบบว่า เฮ็ดให้เฮานี่ขี้คร้าน บ่อยากเฮ็ดคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องขยัน หนึ่งละขยัน สองลงมือเฮ็ด สามลงคลิปบ่อยๆค่ะ คลิปเฮาก็สิได้กระจายไปทั่วเนาะค่ะ ยูทูบก็สิได้ส่งคลิปเฮากระจาย แล้วก็เพื่อนๆก็สิได้เห็นคลิปเฮามากขึ้น ก็สิได้มาติดตามเนาะค่ะเนาะ สี่ ถ้าอยากมีคนติดตามเยอะๆ ยอดซับเยอะๆ เฮาก็ต้องเพิ่ม end screen เนาะค่ะ เวลาคลิปเฮาจบแล้ว เวลาเฮาตัดต่อแล้ว เฮาก็เพิ่มคลิปที่ว่าเฮาอยากสิให้แบบ เฮาอยากสิเสนอคลิปอันใดของเฮา อยากให้คนเบิ่งคลิปของเฮา เฮาก็เฮ็ด end screen นะคะ เฮ็ดคลิปท้ายคลิปนะคะ คือว่าเพิ่มเติมแนะนำคลิปของเฮาท้ายคลิปนะคะ แล้วก็สิมีช่องของเฮานะคะ นั่นล่ะ เวลาเพื่อนๆเบิ่งจบแล้ว เขาเจ้าก็สามารถแบบว่าคลิกช่องของเฮาได้ง่าย เข้าไปติดตามได้ง่ายค่ะ บ่ต้องไปพิมพ์หาให้ยาก นั่นก็เป็นการดีมากๆเลยค่ะ ที่เฮ็ดให้ยอดซับเฮาเพิ่มขึ้นเด้อจ้า อันนี้คือว่าลองไปเฮ็ดเด้อจ้า คือนัทลองแล้วจ้า นัทลองแล้ว อาจจะแบบว่าบ่ได้แบบว่ามาพึบๆๆหลายๆนะคะ แต่ว่านัทลองเฮ็ดแล้ว นัทลองเฮ็ด นัทคล้ายๆว่านัทผ่านแล้ว นัทก็พยายามปรับปรุงช่องเจ้าของ แล้วก็เฮ็ด end screen นะคะ ก็รู้สึกว่ายอดซับเพื่อนเข้ามาซับประมาณห้าหกคนนะคะ เกือบ 10 คนได้นะคะ คือว่ายอดซับเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเนาะค่ะ นัทก็เลยรู้สึกว่าหลังจากที่นัทไปเบิ่งเพื่อนๆแล้ว นัทก็มาปรับปรุงช่องเจ้าของ แล้วรู้สึกว่า ยอดซับเฮามันเพิ่มขึ้นอีหลีจ้ะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ นัทก็แนะนำเนาะค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ยังบ่ทันรู้เนาะค่ะ ก็ลองไปเฮ็ด end screen เนาะค่ะ อันเวลาเฮาจบคลิปนะคะ เฮาก็แนะนำช่องของเฮาว่าเฮาสิแนะนำคลิปอันใด เฮาก็เอาลงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็มีช่องของเฮานำอะค่ะ โปรโมทช่องของเฮานำ แล้วก็เวลาเพื่อนๆเบิ่งจบแล้ว มันก็สิโชว์หั้นเนาะค่ะเนาะ โชว์หม่องท้ายคลิป แล้วเขาเจ้าก็สิคลิกเข้าไปเบิ่งของเฮา แล้วก็ติดตามเฮาแบบเข้าไปง่ายค่ะ หาง่ายนำค่ะ นั่นก็เป็นการเพิ่มยอดซับให้เฮาได้เร็วขึ้นเนาะจ้ะ แล้วก็ถ้าเฮาเฮ็ดคลิป ถ้าเฮาบ่มีความสนุกในการเฮ็ดคลิป มันสิเฮ็ดให้เฮาท้อแท้ค่ะ เฮ็ดให้เฮาบ่อยากสู้ บ่อยากอันนี้เฮ็ดต่อไป การเริ่มต้นเฮ็ดนัทก็บ่ได้ฮู้อิหยังเลย อาศัยว่าเฮาเรียนรู้จากเพื่อนน่ะค่ะ เพื่อนยูทูบนำกัน ไปเบิ่งเพิ่นเอามาปรับปรุงเจ้าของ แล้วเฮาก็สิเก่งเอง เฮาก็สิรู้ว่าผิดถูกเป็นจั่งใด เฮาต้องปรับปรุงหม่องใดหม่องใดแน่ค่ะ จ้า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็อย่าลืมเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทโหลดลงเนาะจ้ะ หรือว่าผู้ใดมีอิหยังสงสัยเกี่ยวกับไมค์หรือว่ากับหยังกะซ่างค่ะ ทุกคลิปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าอยากรู้อิหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เนาะค่ะ นัทก็จะตอบให้เด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ